เคยโดนหินแล้วก็แตกทำให้เสียเวลาต้องไปเปลี่ยนกระจกใหม่ EQS 450 ค่ะ รู้จักที่นี่เพราะว่าเคยมาติดแล้วค่ะแล้วรู้สึกว่ามันดีก็เลยค่ะออกรถใหม่ก็ควรจะมาติดเพื่อเป็นการรักษาสีรถค่ะ เวลาเดินทางไกลในช่วงวันหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์หรือว่าวันหยุดยาวก็จะไปโดนเศษหินหรือบางทีก็กระจกเนี่ยเคยครั้งหนึ่งเคยโดนหินแล้วก็แตกทำให้เสียเวลาต้องไปเปลี่ยนกระจกใหม่หรือไปซ่อมรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆวัน ชอบค่ะหลังจากที่ติดแล้วชอบนะคะเพราะว่าดูแลง่ายค่ะเวลาฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเราทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วไปไหนก็ไม่ค่อยจะมีความรู้สึกกลัวการกระเด็นของเศษหินที่ว่ามาตามหลังรถบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยตกมาใส่รถเรา ดูสวยนะคะเวลาดูแล้วมันก็สามารถลดแสงสะท้อนได้ด้วย ก็คิดว่าเราซื้อรถมานะคะก็ควรจะติดระยะยาวเนี่ยไม่ต้องมานั่งกุ้มใจเรื่องเศษหินกระเด็นใส่สีรถบ้างหรือจะทำให้เศษเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาทำให้หน้ากระจกรถเราเนี่ยเป็นสะเก็ดหินอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเสียดายแล้วก็เสียเวลาด้วยค่ะ พี่พัชนีค่ะ